กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีคุณครูเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย จะมานำเสนอโครงงานเรื่องการเปรียบเทียบการดูดซับทองแดงของถ่านแกลบถ่านชันอ้อยและถ่านใยมะพร้าว ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ก็คือปัจจุบันโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดเลยนะคะ มีจำนวนมากและส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ อันมาจากการปล่อยสารพิษสู่ธรรมชาติทั้งในอากาศและแหล่งน้ำนะคะ โดยพบว่าในของเสียเหล่านี้นะคะ มีการปนเปื้อนของโลหะหนักในปริมาณมาก ซึ่งโลหะในที่นี้ที่พบมากเป็นอันดับต้นๆก็คือทองแดงค่ะ ปัจจุบันนะคะมีการใช้ทองแดงในรูปของทองแดงเจือสำเร็จรูป ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้ง่าย และเกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตค่ะ หากร่างกายของเรานะคะ ได้รับทองแดงในปริมาณมาก ทองแดงจะก่อความเป็นพิษขึ้น ตับและไตจะทำงานผิดปกติค่ะ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงได้เห็นวิธีการกำจัดทองแดงในน้ำเสีย จากการใช้วัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรมาทำการดูดซับ เพราะมีราคาถูกและหาได้ง่าย นอกจากนี้นะคะ ยังมีค่าการดูดซับโลหะหนักสูง โดยพวกเรานะคะได้ทำการเปรียบเทียบการดูดซับโลหะ ทองแดงของถ่านแกลบถ่านชันอ้อยและถ่านใยมะพร้าวค่ะ เพื่อหาว่าวัสดุชนิดใดนะคะ ที่มีการดูดซับโลหะหนักได้ดีที่สุด ซึ่งทางคณะผู้จัดทำนะคะ ได้เลือกใช้สารละลาย Copper 2 Sulfate ซึ่งมีทองแดงที่เป็นโลหะหนักเป็นส่วนประกอบมาทำการทดสอบ เพื่อเปรียบเทียบการดูดซับทองแดงของถ่านแกลบถ่านชันอ้อยและถ่านใยมะพร้าวค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเปรียบเทียบการดูดซับทองแดงของถ่านแกลบถ่านชันอ้อยและถ่านใยมะพร้าวค่ะ ตัวแปรนะคะ ตัวแปรต้นก็คือถ่านทั้ง 3 ชนิดค่ะ ได้แก่ถ่านแกลบถ่านชันอ้อยและถ่านใยมะพร้าวค่ะ ตัวแปรตามนะคะ ก็คือปริมาตรความเข้มข้นของทองแดงที่ถ่านสามารถดูดซับได้ค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ ปริมาณของถ่านทั้ง 3 ชนิด ความเข้มข้นของสารละลายโลหะ ปริมาตรของสารละลายโลหะ และระยะเวลาในการทำการดูดซับค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ โดยวิธีการดำเนินงานของเรานะคะแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนค่ะ โดยตอนที่ 1 นะคะจะเป็นการเตรียมถ่านทั้ง 3 ชนิดค่ะ โดย 1 นะคะจะนำแกลบค่ะไปล้างนะคะให้สะอาดแล้วก็นำไปตากหรืออบจนแห้งค่ะ 2 ก็คือนำไปเผานะคะเป็นระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ 3 นะคะก็คือเก็บถ่านที่ได้ค่ะเก็บในโหลเก็บนะคะ 4 ค่ะก็คือทำซ้ำค่ะวิธีการข้างต้นนะคะโดยเปลี่ยนจากแกลบนะคะเป็นชานอ้อยและใยมะพร้าวค่ะส่วนตอนที่ 2 นะคะจะเป็นการทดลองค่ะเพื่อสร้างกราฟมาตรฐานนะคะ โดย 1 ค่ะจะเป็นการเตรียมสารละลาย Copper 2 Sulfate นะคะปริมาตร 100 มิลลิลิตรนะคะมา 5 ความเข้มข้นค่ะ 2 นะคะก็คือทำการเติมไนโตรเจนไตรไฮไดรด์นะคะเพื่อเป็นสารละลาย Colorimetric Reagent ค่ะลงในสารละลาย Copper 2 Sulfate นะคะที่เตรียมไว้ค่ะ 3 นะคะก็คือนำสารละลายค่ะที่ได้จากข้อ 2 นะคะไปทดสอบค่ะโดยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer นะคะ 4 ก็คือทำการบันทึกผลและเขียนกราฟค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตอนที่ 3 ค่ะ จะเป็นการทดสอบค่ะ การดูดซับโลหะของถ่านนะคะ โดย 1 ค่ะก็คือชั่งถ่านแกบถ่านชานอ้อย และถ่านใยมะพร้าวนะคะ อย่างละ 1 กรัมค่ะ 2 ก็คือเตรียมสารละลาย copper 2 sulfate นะคะ 100 มิลลิลิตรค่ะ ความเข้มข้น 5,000 ppm นะคะ เติมไนโตรเจนไตรไฮไดรด์นะคะ เพื่อเป็นสารละลาย Color Limit Reagent นะคะ ลงในสารละลาย copper 2 sulfate ค่ะ 3 นะคะก็คือนำสารละลายค่ะที่ได้ค่ะ ไปหาค่าการดูดกลืนแสงนะคะ ด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer ค่ะ 4 นะคะก็คือนำถ่านนะคะ ใส่ลงในสารละลาย copper 2 sulfate ค่ะ ผสมสารละลายนะคะ เข้ากับถ่านค่ะ ทิ้งไว้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะ 5 นะคะจะเป็นการนำสารละลายค่ะมากรองค่ะ 6 นะคะก็คือทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนนะคะระยะเวลาค่ะเป็น 30 นาทีและ 90 นาทีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตอนที่ 4 ค่ะ ก็คือจะเป็นตอนทดสอบประสิทธิภาพนะคะของการดูดซับโลหะของถ่าน 3 ชนิดค่ะ โดย 1 นะคะก็คือนำสารละลายค่ะที่ได้จากการกรองนะคะไปทดสอบด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer นะคะ เพื่อหาค่าการดูดกลืนแสงค่ะ 2 นะคะก็คือทำการบันทึกผลและเขียนกราฟค่ะ โดยวิธีวิเคราะห์ข้อมูลของเรานะคะ ก็คือค่าการดูดกลืนแสงค่ะมากหรือน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นนำค่าการดูดกลืนแสงนะคะ มาเปรียบเทียบกับกราฟของสารละลายมาตรฐานค่ะ ก็จะสามารถนะคะวิเคราะห์หาปริมาตรสารตัวอย่างได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผลการดำเนินงานนะคะ ก็จะเป็นการดูค่าตารางความเข้มข้น และก็ค่าการดูดกลืนแสงหลังจากการดูดซับ 30 นาที 60 นาที และ 90 นาทีนะคะ โดย 30 นาทีนะคะถ่านใยมะพร้าวจะมีความเข้มข้นหลังการดูดซับน้อยที่สุดก็คือ 0.36 มีค่าการดูดกลืนแสงอยู่ที่ 0.649 ค่ะ แล้วก็ 60 นาทีนะคะ จะพบว่าถ่านชานอ้อยมีค่าความเข้มข้นหลังการดูดซับน้อยที่สุดก็คือ 0.346 หรือมีค่าการดูดกลืนแสงอยู่ที่ 0.627 ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือ 90 นาทีนะคะ ก็จะพบว่าถ่านชานอ้อยจะมีความเข้มข้นหลังการดูดซับน้อยที่สุดก็คือ 0.316 หรือว่าค่าการดูดกลืนแสงที่ 0.588 ค่ะ สรุปผลการดำเนินงานนะคะ ถ่านชานอ้อยสามารถดูดซับได้ดีที่สุด ดูดซับได้มากที่สุดเมื่อแช่ในสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟตเข้มข้น 0.5% ที่ระยะเวลาแช่ถ่าน 90 นาทีนะคะ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์การดูดซับ 36.8% ซึ่งมากกว่าถ่านแกลบแล้วก็ถ่านใยมะพร้าวที่ใช้เวลาเท่ากันค่ะ อภิปรายผลการดำเนินงานนะคะ จากการทดสอบการดูดซับทองแดงด้วยถ่านแกลบถ่านชานอ้อยและถ่านใยมะพร้าวพบว่าสามารถใช้ถ่านทั้ง3ชนิดดูดซับได้จริง ซึ่งถ่านแต่ละชนิดมีความสามารถในการดูดซับที่แตกต่างกันค่ะ ประสิทธิภาพของการดูดซับก็จะขึ้นอยู่กับระยะเวลาและก็ความเข้มข้นที่เหมาะสมด้วยค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือควรเพิ่มการดูดซับศึกษาการดูดซับว่าเวลาใดสามารถดูดซับได้ดี หรือปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้ถ่านมีประสิทธิภาพในการดูดซับมากที่สุดค่ะ แล้วก็เพิ่มว่ามีวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรชนิดอื่นอีกหรือเปล่าที่สามารถดูดซับโลหะที่ปนเปื้อนในน้ำได้ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ